สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันนะคะจะมานำเสนอชิ้นงานปิ่นโตเก็บของค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงชิสาลังอ่อนเลขที่ 20 ชั้นม.2/15 โรงเรียนวิสุทธิพลังศรีจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ วัตถุประสงค์ในการทำชิ้นงานก็คือ 1. เพื่อจัดเก็บของให้เป็นระเบียบทำให้ไม่รก 2. ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ 3. ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการทำชิ้นงาน 4. นำสิ่งของที่ไม่ได้ใช้แล้วทำให้เกิดประโยชน์ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวัสดุที่ต้องใช้นะคะ ไปดูกันเลย 1 ก็คือแกนกระดาษค่ะ เราจะใช้2แกนก็คือแกนแรกเนี่ยจะมีเส้นผ่านศูนย์กลางขนาด 8.3 เซนติเมตรและสูง 4.3 เซนติเมตรค่ะ ส่วนแกนที่2เราจะใช้ขนาด 8.3 เซนติเมตรเหมือนกัน แต่ว่าสูง 3.4 เซนติเมตรค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นกระดาษลังค่ะ เราจะใช้กระดาษลังที่เป็นกล่องที่ไม่ได้ใช้แล้วก็ได้ หรือว่าจะใช้กระดาษลังที่มีขนาดเท่ากับกระดาษ A4 1แผ่นค่ะ ต่อไปเป็นกระดาษสีนะคะ ก็คือเราจะไม่จำกัดสีค่ะว่าเราจะใช้สีอะไร แล้วก็ต้องใช้ประมาณสัก 1-2 แผ่นค่ะ ต่อไปคือเครื่องมือช่างนะคะ 1 ก็คือกรรไกรค่ะ เราใช้กรรไกรหนึ่งด้าม 2 ก็คือคัตเตอร์ 1 เล่มค่ะ 3 คือกาว2หน้า 1 ม้วนค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือวิธีทำนะคะ อันดับแรกเนี่ยเราก็จะนำแกนกระดาษมาห่อกระดาษสีก่อนค่ะ อันดับที่2ก็คือเราจะตัดกระดาษลังให้เป็นวงกลมเท่ากับฐานของแกนกระดาษแล้วนำมาห่อกระดาษสีค่ะ 3 ก็คือให้ทำซ้ำข้อ1กับข้อ2อีก1ชิ้นค่ะ 4 ก็คือนำกระดาษมาแผ่นหนึ่งตัดให้เท่ากับความสูงของแกนกระดาษทั้ง2ชิ้น 5 ก็คือนำแกนกระดาษทั้ง2ชิ้นติดกับกระดาษค่ะ และสุดท้ายข้อ6ก็คือนำเชือกมาพันรอบกระดาษเพื่อที่กระดาษจะไม่แยกออกค่ะ อันนี้ก็คือรูปภาพในแต่ละขั้นตอนนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ และสุดท้ายนะคะ เราก็จะมาดูผลงานกันค่ะ อันนี้ก็คือเราสามารถแบบว่าใช้เก็บของเล็กๆได้ เช่นคลิปหนีบกระดาษเขียนหมุดหรืออะไรลูกแม็กอะไรประมาณนี้แหละค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ